เรากำลังจะปล่อยนักกีฬาอีกหนึ่งรุ่นครับท่านผู้ชมครับเป็น Final B ครับ162เป็นเด็กชายทิติสอนอยู่สบายจาก SorHaBike
และหมายเลข144ครับ
เด็กชายณัฐกรแสนรวยเงินจากโปรเจกต์บี
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข176ครับ
เด็กชายพนกฤษพฤกษามารถสมาคมกีฬาจักรยานสมุทรปราการ
หมายเลข180ครับ
โอ้โหทักทายแฟนๆผู้ชมทางบ้านครับเด็กชายถึงพร้อมเอื้อยิงศักดิ์ครับพะเยาพีคอก
หมายเลข160ครับ
160เป็นเด็กชายธนัทเพชรแก้ว บ้านใต้ปั๊มแท็กเรซซิ่ง
และอีกหนึ่งหมายเลขครับหมายเลข169ครับ
เด็กชายภูภูมิกังวานก้องสกุลพันท้ายเอาบ้านท้ายปั๊มแท็กเรซซิ่งเช่นเดียวกันครับ รุ่นนี้ท่านผู้ชมครับ Final B นั้นเป็นน้องๆรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าสู่วงการจักรยาน BMX แล้วก็เป็นทีมใหม่ๆที่เราต้องการอยากจะเห็นครับเด็กๆเหล่านี้ เติบโตไปในสาย racing ต่อไปในอนาคต
ออกตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับเสื้อสีชมพูแขนน้ำเงินน้ำเงินนำมาเป็นที่หนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนหมายเลข162จาก SorHaBike นำมาเป็นที่หนึ่งเอาที่หนึ่งยังไม่เปลี่ยนครับกับหมายเลข162ครับ2 3 4ตอนนี้เบียดเสียดสูสีกันมาครับพี่ตั้ม
เรียกว่าไม่ปล่อยให้เพื่อนๆนั้นนะครับดูครับอันดับ2และอันดับ3 4นั้น3หมายเลขเอ้าหลุดไป1หมายเลขแล้วครับโปรเจกต์ B หายไป
ตอนนี้ที่หนึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับกับหมายเลข12162ครับเรามาดูที่2และที่3เพราะตอนนี้2 3 4นี่ล้อชนล้อกันเลยทีเดียวที่หนึ่งบอกว่าใครจะชนใครฉันไม่รู้แหละฉันขอไปก่อนที่หนึ่งปั๊มและปั๊มปั๊มและปั๊มจะยุบไหมเอายุบเป็นที่เรียบร้อยที่2ที่3ตามเข้ามาที่4ยังไงที่หนึ่งอย่ายุบนะหายใจลดต้นคอหายใจลดต้นคอตอนนี้ตึงหนืดมีอะไรติดล้อหรือเปล่าล้อไม่หมุนหรือเปล่าหรือล้อไม่ลื่นหรือยังไงหรือแรงมันหมด
อ้าวโปรเจกต์บี
ตอนนี้ที่หนึ่งนำไปแล้วตอนนี้โปรเจกต์ B จากที่5ขึ้นมาเป็นที่2เอายังไงโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ที่1ยังไม่เปลี่ยนครับกับหมายเลข126จากทีม SorHaBike และหมายเลข144โปรเจกต์ B ตามเข้ามาติดๆ162อย่ายุบเพราะ144โปรเจกต์ B ตามมาและเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับกับหมายเลข126ตามมาด้วยหมายเลข144จากโปรเจกต์ B และ169 180จากทีมซุนครับ